กราบงามงาม แด่แรงเชียร์เสียงดังก้อง แฟนทั้งพ่อ ทั้งน้องพี่ และแฟนเคยเชียร์ตั้งแต่กี่ยังจำได้ แน่บ่นอ นี่ละนอมยุรีผู้ขาดพ่อสิสานต่อบนทางฝัน โดยพลังแรงเชียร์ให้เราดัง ขึ้นมา ได้ ตาลืมเหลียวเบิ้งผู้อยู่ไกลจ้ะตาเหลียวไปทางไกลซะก่อน กำลังใจเป็นเคยให้ พร้อมกับพวงมาลายนักเก็บไว้อยู่หัวบอน ละถึงยามหลับยามนอนอานุสรณ์ของแรงเชียร์ที่มอบให้ อย่าจำได้ แม่นาบ่ลืมนาแสนปลื้มแม่นาบ่เลือนเดือนละวันเพ็ญ โอ้ ยนั่นละนาแฟนแฟน ขอกราบต้อนสวัสดีญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะที่งานคณะเจ้าภาพค่ะโดยเฉพาะพี่น้องใกล้ชิดที่เคียงพี่น้องตำบลโนนแดงขอบคุณขอบคุณสำหรับเพจบรบือบ้านคอยพี่น้องแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ เอ้าป้า สาวนาคนนี้มยุรีที่แฟนรู้จักเป็นหมอลำด้วยใจรักถนนบันเทิงที่สุขลำแค่สาวนาคอนเสิร์ตต้องสู้บนทางยากเย็นตราบใดหัวใจยังเต้นจะลำกรองแฟนสู้ใจ สู้สู้ใจสู้ไม่ฝันคนนั้นคือแม่ผู้คอยดูแล แม่โอ้ผู้เป็นร่มใส แม่เก่งรบโพคือผู้สอนแต่อย่าวายพระคุณสองท่านยิ่งใหญ่แปลงใจให้ลูกเลยมาโกกาปันธาดวงวิญญาณพ่อวีสถิตเชนีรามิตเป็นหมอลำกล่อมเป็นได้ไหม ลูกสาวของพ่อจะสอบปละพ่อกูต่อไปสิแคนเสียงลำยิ่งใหญ่ช่วยสะกดใจแฟนแฟนหมอลำ ขอเสียงทีมงานคณะเจ้าภาพได้เจ้าเจ้าภาพเจ้าภาพปาดน้องข้าพี่น้องน้องม่วงกะมา ตามย่อย่อสิบ้าเจ้าห้องเลือกตัวรอพี่ทำย่อย่อละสิบ้าเจ้าห้องก็เริ่มตัวรอพี่มาอยู่รีดอบรอมาในหอยใส่ห้องนี่ละก็แค่เรื่องในใจโดนปันในสิบเริ่มหมดคุณใส่หนุนเชียร์ใบแฟนเคยให้กำลังใจไกลซอยแฟนแก่แก่กำลังใจไกลซอยเชียร์มานับผู้หน่อยมาขอสดภาคอี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วปารา องค์พระสยามเทวาช่วยบันดล เชียร์มยุรีเชียร์ให้หมอลำคนจนวันการะเบงเสกมนและใจให้ครูอีสานคอยสืบสานตำนานสำเนียงบ้านเราเสียงพินแค่ที่เป่าจะลงมาอยู่คู่อีสานเชียร์มยุรีเชียร์ให้ตามนั้นเท่านั้นเป็นศิลปินพื้นบ้านสืบสานสำเนียงเสียงลา ขอบพระคุณพี่น้องน้องจิกกะมาโนนแดงกะมาน้องม่วงกะมา กับพี่กะมี อันนี้โนนล่าสีติจ้ะดิ แฟนจากกันยังจำกันได้แฟนจากกันยังจำกันได้น่าจะยาทิพโนได้พี่น่าจะยาทิพโนได้พี่สาวมายุรีมองลำผู้น้อยน้อยนะบ้าน้อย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 นะบ้าน้อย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 มาคอหอยแม่นโยนน้ำหมอรำน่ะมีแฟนขับเป็นรอยขอพื้นที่หมอลำผู้น้อยมาคอหอยอยู่วางใจโดนลาป้าไหนไม่นั่งใจบ่ทอโดนป้าไหนไม่นั่งใจบ่ทอ เสียบนิ้วว่าละขอแรงใจ ช่วย ขอบพระคุณคุณพ่อนะจ๊ะเด้อเห็นกันเป็นประจำนะคะขอบคุณขอบคุณอายุมันคนยืนทุกทุกท่าน ค่ะ ขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจที่อาติพี่น้องชาวอำเภอบรบือมีให้ด้วยดีเสมอมานะคะมยุรี ดาวกระจายค่ะโชคชัยน้อยดาวเหนือมาปอพีปอนองเมื่อนี้ตำหนุพี่น้องตำบลโนนแดงอีพออีเมียที่งานกระเจ้าภาพล้วนแล้วมีแต่แต่เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพในอนาคตก็มี มยุรีมาพอนะเจอตาพี่น้องเมื่อนี้พร้อมด้วยโชคชัยฮักกันหน่อยๆแต่ให้ฮักโดดๆนะแม่เด้อ ขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจจากพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ขึ้นหาก็ชวนทันทีอยู่ใส่ เอฟ ซี แล้วเอาขอเสียงหน่อยเอาเสียงอยู่ซ้ายเอามืออยู่ซ้ายไปไปยกเป็นสูงจากหน่อยหมอลำลำมาแล้วอย่ากล่อยอย่าถีบอย่าปล่อยอย่าไล่เทไล่เท หมอแต่พอได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประจำหานละหมอลำเทเท มีบุรบันได มีงานอยู่ซ้าย เชิดชายใจกระทุ่มเท มีงานจ้าจังมีตังดอกดีชีวิตรันเรจนเป็นที่เทประจำ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ละน้อหมอลำอาแต่เป็นรำคันแต่เป็นรองบ่มีเวลาว่าสาผู้ใด โอ้ละน้อหัวใจ สิหักผู้ใดสิหักสำใดก็ได้แต่ชา หมอลำพอละบนหน่อยเกินหานเลิศลอยลงหานมาต่อยตาม โอ้ละน้อหมอล แต่โศกประจำอาจำแห่งเจ ขึ้นหานก็จวดทันทีขอบคุณ เอฟ ซี หากบ่มีเปลี่ยนแปลงไปเล่นอยู่ซ้ายไปลามอยู่ซ้ายก็หอบมาลายตามไปทุกแห่ง หมอลำละจึงพอมีแรงสิโอละนอ ฝากลูก กรำแฟน ทีมงานกระเจ้าภาพสุดยอด เกิบไปใส่ละเอ้ยเกิบเป็นเกิบเกิบ ใครเนี่ยอยู่ออกไปสักวันอย่าหลงมองเด้อ อ่ะ โอ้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  โอ้ละน้องหมอลำอาเต้นเป็นรำข้าเต้นเป็นรำบ่มีเวลาว่าสาผู้ใด โอ้ละน้องหัวใจ เสียหักผู้ใดเสียหักสำใดก็ได้แต่ชา หมอลำคนละบนดอยเงินหานเลือดลอยลงหานมาต่อยตาม โอ้ละนอหมอลำแต่โศกประจำที่ตนแน่เด้อแฟน หลานไส้กับฟอนเป็นเต้นเป็นยังแนวแน่ แนวแน่ก็เป็นหมอลำหัวใจเที่ยวแต่ช้ำหลวงพ่อแต่หักหัวใจรัวรัวเอฟซีซอยเยียวยาเอินเฮาว่าดารา ซุปเปอร์สตาร์ ไปไทยบ้าน ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือ ที่ดังจากแถวหน้าจนหอดแถวหลังเลยที่เดียวเนาะแม่เนาะเป็นจะได้มือนี่พี่น้องน้องสองห้องจองนา จองนาห่านพี่น้องบ้านสองห้องเฮาอีแม่ว่าท่านได้มีหมองปูสาติแม่เอามันทั้งหนาโลดแต่ว่าอย่าคิดว่าสิได้นั่งโดนเด้อทั้งหนาเด้อสิได้ลุกขึ้นมาเต้นเอาพี่น้องบ้านไหนนี่ วังประโดวังให้จ้าสวัสดีครับเจ้าภาพเก้าได้นี่เนาะขอบคุณขอบคุณค่ะสำหรับทีมงานพ่อลุงแม่ป้าทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้ออันแม่ป้าคือสิได้ย่างอีกอยู่ดอกบ่ท่านได้ได้การไล่ซื้อวังเหมือนเสาอีอยู่ไส มีเหรอติ ว่าจะสั่นเด้เนาะวังเหมือนเสาเถ่าแม่แล้วมากินงานเลยลืมขอน้ำเล่าไว้ขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจนะคะเพราะว่าสิเป็นพ่อลุงแม่ป้าญาติพี่น้องชาวอำเภอบรบือของเฮาค่ะพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพเก่าทั้งวังให้กะมาพี่น้องสองห้องพี่น้องบ้านน้องจิกย่ามใดสิได้เซ็นสัญญากับบ่ฮู้เนาะคุณแม่ ท่านสารวัตรกำนันมาเองนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับเพจบรบือบ้านข่อยด้วยนะคะที่ร่วมไทยทำสนับสนุนศิลปินหมอลองหมอลำค่ะบวาสีคณะใดก็แล้วแต่เนาะมาทำการแสดงอยู่ทางอำเภอบรบือนะคะเพจบรบือบ้านข่อยให้การสนับสนุนนะคะให้กำลังแรงอกแรงใจนะคะขอบคุณขอบคุณแอดมินเพจด้วยจ้ะอ่ะรอบนี้บ่ท่านเบาหลายใหญ่ห่างให้พี่น้องนะคะพบพอกับหมอลำนมรูปหล่อจากจังหวัดอุดรธานีโชคชัยน้อยดาวเหนือตามความต้องใจ
โอ้ยอย่าว่าหนุ่มรูปรอเลยอยากอายเพิ่นเว้ย
เอาเราไปจ้างระวังสันได้หรอแม่ป้าแล้วว่าเอาบักรูปล่อๆรูปล่อๆแหวนหลายๆได้อหลายอย่าเปลี่ยนตัวได้อระวัง
รอพอแล้วเด้อบุญเบิดบัดเดียว เอออันแหวนไหลนี่บ่เถียงดอก เอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กำลังใจทีมงานคุณพี่มยุรี ดาวกระจายต้อนรับอาจารย์จอยเจรวัตรคือเก่าเหมือนเดิมใบอ้อยยกคู่เป็นมาละแรกครับผมธรรมดาไหวพ่อไหวแม่ไหวเจ้าภาพศรัทธาภูมิเป็นบุญเป็นคุณกับลูกกับเต้าคันบ่มีเจ้าภาพลูกเต้าบ่ได้มาถือว่าดีอกดีใจได้มาหาพ่อแม่พี่น้องหมอลำดีกว่านี้ก็บ่เอิดบ่ได้มาซ้ำเออถือว่าบุญหอดยอดเกี่ยวบุญไหลสายใหญ่บุญไหลสายยาวหมอลำโชคชัยน้อยดาวเหนือทีมงานคุณพี่มยุรี ดาวกระจายได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการในงานถือเป็นลูกเป็นเต้าเด้อแม่เด้อถือว่ามากินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยกินกล้วยห่มบีกินปีห่มกาบอาบน้ำห่มบังมาฟังล่ำมวลซืนมือนี่ถือว่ามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับอีพ่ออีแม่ดีบ่ดีก็อดสาฟังเด้อแม่เด้อดังบ่ดังอดสาเชียร์ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเอ้าจะได้กับฟังเสียงลำเสียงแค้นสะก้อนใบอ่อนยอคู่เป็นว่าละแหลกจะค่อยมวนซืนไปทางไหนอีแม่ เอาละฮานี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วฮานี่จังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในบ้านให้เด้อไม่ให้มาปลุกมาบังให้มากัง มาเหลื่อม ในคืน นี้ โอละนอ นอคุณ เอ๋ย เอาละฮานี่จังหวะสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มารำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ฟ้าผู้ลิงเยี่ยมพอลง ขอให้คุณโนเจ้าผู้บาผู้สอนสั่งขอให้มาเลียมกังลาตัวข้าพุนลำให้นำทางข้าว่าในธรรมยาพาดสาธุเด้อขอให้นักปราชญ์เจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอมองละสมองของข้าตาแววไว้ไหลเลื่อนเมื่อเริ่มแม่เมื่อนาทีแม่นนะผู้ไหลเลี้ยวเลงเลี้ยวสาธุเด้อลำอยู่วัดกะอย่าให้เป็นกรรมลำในธรรมกะอย่าให้เป็นมาไปมาโฮมข้าพญาไว้ใส่ซองละสะเด้อคุณเอ้ยสมองผู้ข้าปนากาเสียบเล่มให้ได้ยินเป็นลำข้าบักโชคลำนักแก้วสาธุเด้อก็ชิบผ่อนนอตาพองเต่าตัวที่บังก็ได้ฟังจินมาแล้วกูว่าทำคำเหลี่ยมให้ดันเดมาเทียมผู้ขายานีเป็นทางไกลขอให้ได้กระสมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองสมองข้าได้ปะเลอปะปะตุ้มจริงจะได้มีค่าของแนวใดละจักยังเทียงดื่มไม่อ้างใดก็หาได้แต่ไว้อยู่บ่ถอยทั้งหัวจินอันยันน้อยปะถอยต่ำเกินคนให้เดือเมลามาสูงของเขาปูที่มาลำลองสมองของข้าตะไว้ปานามันเล่นคนเดิมแม่ผู้ใดเด่นดันแต่ผู้กงกวงบ่ปานนับแต่ด้านผู้ขวาละแข็งอะไรนำแต่ด้านผู้ขวาละแข็งทางใดพอนั้นเด้อละจะเกินจุกใจแรงกับพระลำลองคุณทำแต่ผู้เทียมกายยาได้ห่างขอให้มาเรียมกังตัวขาผู้ลำ เอาเด้อพ่อนี่ลำพ่อมือนี่เป็นบันตะพวกเอาวบุญคุณพ่อพวกพี่น้องดาบาท่านเก่าหอพระเจกใจปัจจัยนึกเด้อเมนึกว่าด้วยใจใส่พระสัตว์ท่าแก่กาได้พอเพียงเยงนาข้าหน่อยนุ่มบุตตาและประจ้างลานมาเสพกันปันส่วนลำมือนี้จักสีมนหรือว่ามนไปพ่อปานใดจักสีสาหรือไว้สำเร็จเด็ดขาดพอเด้อเมละจะได้ปั๊มมาละพอเอดาตีเตียนพอตาบาผมเรียนพอไปกับพรอยู่พอไม่แห่นำเด้อหมูไผ่ไผ่กันได้ผมคิดยากเกือบแต่ก็พุนละเดี๋ยวนี้หันปอไปกะสิให้จูจีละทุลุตูกังจูจีทุลุตูกังที่บาคูนะกะเนตีนว่ายังบ่ยังกะสิให้เขาดาลุล่างกลางตัวฟังเบื้องต้นอันเบื้องหัวกุกไปใส่เหตุกันตั้งลำมาบอกคือพัน